ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ โจ หนุ่มวัยรุ่น อาศัยอยู่บ้านกับแม่ของเขาในบ้านหลังเล็กๆเพียงสองคน โจเป็นคนมีนิสัยใจร้อน ชอบกินเหล้าเมายา ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนั้น ทำให้เขาเข้าออกเรือนจำอยู่เป็นว่าเล่น และรอบนี้ เขาก็เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวออกมา พอได้รับอิสรภาพ ก็ไม่คิดจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเลย วันๆก็เอาแต่กินเหล้าเมายาเหมือนอย่างเคย
ถ้าเอ็งจะชอบกินเหล้าขนาดนี้ เอ็งก็ควรออกไปทำมาหากินได้แล้ว ไม่ใช่คอยขโมยเงินแม่ไปกินเหล้าแบบนี้
ขโมยที่ไหน ก็บอกว่าผมไม่ได้เอาไปไงเล่า
เอ็งไม่ต้องมาปฏิเสธเลยนะ ก็บ้านเรามีกันอยู่สองคน ถ้าไม่ใช่เอ็ง แล้วใครมันจะเอาไปล่ะ
โจทะเลาะกับแม่ของเขาอยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่โจเมากลับมาบ้าน ก็มักจะมีปากเสียงรุนแรง บางครั้งก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับแม่ จนชาวบ้านพากันเอือมระอา ต่างพากันสาปแช่งไม่ให้ตายดี ขนาดแม่ของตัวเองแท้ๆยังกล้าทำได้ถึงขนาดนี้ เพื่อนบ้านจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปห้าม ตกดึกของวันหนึ่ง หลังจากที่แม่หลับแล้ว โจก็ได้แอบเข้าไปค้นข้าวของในบ้าน เขาได้ขโมยสร้อยทองคำของแม่และเงินอีกจำนวนหนึ่ง เขาคิดจะหนีไปอยู่ที่กรุงเทพ เพราะอยู่ที่นี่ชาวบ้านก็ต่างพากันนินทา แม้แต่เพื่อนที่เขากินเหล้าด้วยกัน ก็ยังเลิกคบกับเขา จนเขาไม่กล้าสู้หน้าใครอีกแล้ว โจตัดสินใจไปที่บขส.และซื้อตั๋วรถของบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง เพื่อเดินทางไปกรุงเทพในคืนวันนั้น แต่ด้วยความที่เขาไปซื้อตั๋วช้า เขาจึงได้คิวรถในรอบที่ดึกที่สุด ในระหว่างที่โจกำลังนั่งรอรถ เขาก็สังเกตเห็นว่าผู้คนที่รอรถในบขส.นั้น เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาเกือบสี่ทุ่ม รถที่เขาได้จองตั๋วไว้ ก็ได้วิ่งเข้ามาจอดที่หน้าคิวรถ เมื่อโจเดินขึ้นไปบนรถ ก็ปรากฏว่าบนรถนั้นไม่มีผู้โดยสารเลยสักคน โจคิดว่าอีกสักพักก็คงมีคนขึ้นมาเพิ่ม เขานั่งรอจนถึงเวลารถจะออกแล้ว ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาบนรถกับเขาเลย บนรถทัวร์ในตอนนี้ มีเพียงตัวเขากับคนขับเพียงสองคนเท่านั้น เมื่อรถออกเดินทาง โจ ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นอับของรถเก่า ที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท รถคันนี้วิ่งแค่รอบดึก จึงไม่ค่อยมีผู้โดยสาร เมื่อโจนั่งอยู่บนรถเพียงลำพัง บวกกับความเก่าของรถ ก็เริ่มทำให้บรรยากาศวังเวง โจนั่งหลับๆตื่นๆเป็นเวลาหลายชั่วโมง จนรถเริ่มวิ่งเข้าสู่ถนนเปลี่ยว รอบข้างนั้นมืดไปหมด ไม่มีรถสวนมาเลยสักคัน ในตอนนั้นโจได้แต่นั่งมองข้างทางคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จู่ๆ เขาก็เห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนโบกรถอยู่ข้างถนน เมื่อโจเห็นดังนั้น จึงได้ตะโกนบอกคนขับรถ ให้จอดรถรับผู้หญิงคนนั้น พี่พี่จอดรถก่อนมีคนจะขึ้นรถ ไม่มีหรอกไอ้น้อง ดึกดื่นป่านนี้ใครมันจะมาขึ้นรถข้างทางกัน แต่ผมเห็นจริงๆนะครับพี่ พี่แนะนำเลยนะไอ้น้อง เดินทางตอนกลางคืนน่ะ เจออะไรอย่าไปทักท้วง โจที่ได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคนขับรถคงจะไม่ทันเห็น ในระหว่างที่โจกำลังนั่งเหม่อมองข้างทาง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นคนยืนอยู่ข้างทางอีกครั้ง เมื่อลองสังเกตดีๆก็พบว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ยืนโบกรถเมื่อตะกี้ ด้วยความสงสัยโจจึงตัดสินใจมองตามผู้หญิงคนนั้น เมื่อรถวิ่งผ่านหน้าของผู้หญิงชุดขาว ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นได้หันหน้าขึ้นมาจ้องเขาแล้วแสยยิ้มให้ ใบหน้าของเธอนั้นเปื้อนไปด้วยเลือดดูน่าสยดสยอง เมื่อหญิงสาวเห็นว่าโจกำลังมองมาที่เธอ หญิงสาวก็เริ่มวิ่งตามรถทัวร์มาอย่างติดๆเมื่อเห็นดังนั้นโจจึงรีบก้มหน้าก้มตาหลับหูหลับตา คิดว่าตัวเองคงเจอดีเข้าให้แล้ว ในระหว่างที่โจนั่งหลับหูหลับตาอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจก ดังขึ้นข้างๆกับที่ที่เขานั่ง โจบอกกับตัวเองว่าไม่ว่ายังไงก็จะไม่หันไปมองที่กระจกเด็ดขาด เขาได้แต่ก้มหน้าก้มตาอยู่อย่างนั้น ความกดดันและความกลัวมากมายเกิดขึ้นภายในจิตใจของเขา เสียงเคาะกระจกที่ดังอยู่ข้างๆก็ดังมาตลอดทางไม่ยอมหยุดสักที โจไม่สามารถที่จะทนอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อีกต่อไปแล้ว เขาได้ตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดูให้มันรู้แล้วรู้รอด หญิงสาวผมยาวที่หน้าตาเปื้อนไปด้วยเลือด เกาะกระจกรถอยู่ข้างๆเขา เมื่อโจเห็นดังนั้น ก็ลุกวิ่งแหกปากตะโกนไปหาคนขับรถในทันที ผีหลอกผีหลอกช่วยผมด้วย อะไรอีกล่ะคราวนี้ผีที่ไหนไม่เห็นจะมีเลย น้องตาฝาดไปหรือเปล่า ผมเห็นจริงๆนะครับพี่ ไหนวะถ้ามันโผล่มาจริงๆเดี๋ยวพี่จะจอดรับตรงนี้เลยนี่ พูดยังไม่ทันขาดคำผีสาวตนนั้นก็กระโจนมาเกาะที่หน้ากระจกรถ ทั้งสองที่ได้เห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีด จนคนขับรถเผลอหักพวงมาลัยทำให้รถเสียหลักเข้าข้างทางและชนเข้ากับต้นไม้อย่างจัง โจที่ได้เดินทางมาด้วย ก็คอหักเสียชีวิตคาที่ คนขับรถ ได้พยายามตะเกียกตะกายพาร่างของเขาออกมาจากซากรถเพื่อขอความช่วยเหลือ ชช่วยด้วย ย้อนกลับไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ลุงคนขับรถ ได้ออกมาขับรถในรอบดึกเพื่อที่จะนำรถไปรับผู้โดยสารที่กรุงเทพ ด้วยความที่เส้นทางโล่งไม่มีรถสวนมาเลยสักคัน ทำให้คนขับรถเกิดความประมาท พุ่งชนเข้ากับหญิงสาวที่กำลังเดินข้ามถนน เขาจอดรถลงไปดูปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นอาการสาหัสมากไม่มีโอกาสรอดแน่ๆหญิงสาวส่งสายตาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ด้วยความที่เขากลัวความผิด เขาจึงได้ขับรถหลบหนีไปและทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้หญิงสาวคนนั้นสิ้นใจไปอย่างทรมาน บัดนี้คนบาปทั้งสองก็ได้ชดใช้กรรมของเขาแล้ว ผลกรรมที่ทั้งสองคนได้ก่อไว้ได้นำพาพวกเขาให้มาพบเจอกันในเวลาที่เหมาะสม และได้ชดใช้กรรมไปพร้อมๆกัน